สวัสดีครับ อ่า วันนี้เราก็อยู่ในช่วงข่าวเช้า และวันนี้ก็เป็นวันที่สิบหก ทุกคนน่าจะรู้ว่าวันที่สิบหกมันคือวันอะไร มันคือวัน หวยออกนั่นเองนะครับ อ่า นี่นี่ อันนี้ของเก่านะ อย่าคิดเยอะเหมือนเดิม ก็วันนี้ผมมาเล่าข่าว ใช่ วันนี้มาเล่าข่าวเช้าเลย คือข่าวเนี้ยคือเป็นพ่อค้าร้านอาหารเนี่ย จากเชียงคานเนี่ย เขาซื้อลอตเตอรี่มาสองใบ แล้วเขาถูกรางวัลด้วย แต่เขาสามารถเขาสามารถ เอา หวยเนี่ยไปขึ้นรางวัลได้แค่ใบเดียว เพราะอะไรเลย เพราะว่าใบแรกอ่ะมันเป็น วันหวยออกปกติใช่ไหมล่ะ แต่พอไปดูข้างหลัง อันนี้สมมุตินะ วันข้างหลังมันกลายเป็นของปีที่แล้ว ก็ นั่นแหละ ก็ ทำคลิปนี้ทำมาเพื่อเตือนคนที่หลายๆคนที่คนชอบซื้อหวยด้วย แล้วก็ ก็ระวังด้วยเวลาซื้อมากกว่าสองใบ คอยเช็คตลอดว่า ใบข้างหลังเนี่ยมันเป็นใบเก่าหรือใบใหม่ แล้วก็งวดด้วย มันอาจจะเดือนปีนี้แหละ อาจจะปีนี้เหมือนกัน แต่แค่ว่าอาจจะเยอะคนละงวด ก็ขอให้ทุกคนถูกลอตเตอรี่ด้วย เอาไปเลยหกล้าน ถ้าถูกก็เอาไปเลย วันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ